เอ่อไม่ไม่ได้มีเป็นคำถามอะค่ะแต่ว่าเป็นนักเรียนพี่พลที่กำลังยังไม่ได้เข้า coaching ค่ะก็รู้สึกว่า เอ่อเหมือนจะมองน่าจะมองมองมองกราฟเป็น pattern เป็นอะไรได้ได้ได้มากขึ้นถ้าแบบเหมือนได้ดูบ่อยๆซ้ำๆอะค่ะก็รู้สึกว่าอันนี้ก็คือ ดีขึ้นดีดีขึ้นมากค่ะมองมองออกมากขึ้น หนูเรียนรอบเดือนตุลาค่ะ
อ๋อตุลาใช่ไหมโอเค ดูวิดีโอจบยัง
ใช่ค่ะ
<laughs> ยังใช่ไหม
หนูทำหนูดูดูดูจบไปถึงกรุ๊ปห้าแล้วค่ะ
โอเคอ่าเร่งมือ
แต่ว่าแอบทำการบ้าน จี ยู เดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งทุกคนละค่ะ
จริงดูให้จบก่อนก็ได้เพราะบางทีคำถามเรามันอยู่ในวิดีโออยู่แล้ว
โอเคครับขอบคุณมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเอ่อนักเรียนพี่พลนะครับที่เข้ามาขอบคุณมากๆครับโอเคพี่จิ๋วเมื่อกี้นี้เห็นผมเห็นเปิดไมค์แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ที่ที่บอกว่ากำลังเงียบอยู่เพราะกำลังเก็บข้อมูลอยู่ฮะ ก็เป็นเป็นนักเรียนพี่พลอีกคนหนึ่งเนาะก็คือยังยังไม่ได้เข้า
พี่จิ๋ว
coaching เหมือนกันแต่ก็ดูไปจบรอบไปแล้วจบไปแล้วรอบหนึ่งแล้วแหละเออตอนนี้ก็เริ่มมา
เอาเดือนอะไรอ่ะจิ๋ว
ของผมสามสิบกันยาครับพี่
โอไล่ใกล้แล้วนี่
ครับผม
อือฮึ แต่แต่ต้อง
ใกล้ใกล้แล้วครับ
แต่ต้องรอแป๊บนึงนะเพราะว่า ใกล้แล้วแหละมันมันมีคลาสขัดตาทับเนี่ยสิงหา คือจริงๆแล้วคิวพี่พลเนี่ยไปถึงพฤศจิกาแล้วเต็มแบบเต็มมากเลยรับไม่ได้แล้วนะครับ สมัครตอนนี้ได้ในพฤศจิกา
โอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่จิ๋วบอกว่ายังไม่มีคำถามใช่ไหมครับเก็บข้อมูลอย่างเดียวเนาะ <laughs> พี่จิ๋วนี่เข้าเข้าทุกสัมมนาจริงๆเขาต้องขอบคุณมากๆนะครับพี่ลำไพบอกเสียพี่กิฟต์พี่กิฟต์ครับพี่กิฟต์นี่น่าจะเป็นเพื่อนเพื่อนกับเฮียพลใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นรุ่นน้องใช่ป่ะเก็บ
น้อง พี่กิฟต์ครับพี่กิฟต์บอกว่าพี่กิฟต์อยู่ไหมเอ่ย
จ๋า
แล้ว <laughs> พี่กิฟต์ครับรู้สึกยังไงบ้างครับมีคำถามอะไรไหมเห็นบอกว่าต้องวนดูหลายรอบรอบหลายรอบแน่เลยเนี่ยใช่ไหมครับ
อ่ะ
อืมน่าจะเรื่องจดจำของ pattern นะคะแล้วก็ พี เอ เป็นเหมือนพี่พี่สักครู่ที่ถามไว้อะค่ะว่า พอเห็น พี เอ แล้วมันไม่แน่ใจว่ามันใช่ไหมโอเคเราดูเทรนแล้วเราดู pattern แล้วพอ พี เอ โผล่ขึ้นมา เออแล้ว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 มันมีไส้ อันเนี้ยแหละเริ่มลังเลละถ้ามันไส้มันสวนกับสิ่งที่ที่เราคิดเราก็จะ skip ไปก่อนยังไม่ออก
อือฮึ
ก็กลายเป็นไม่ได้ออกไม่ได้ออกแล้วก็ไม่ได้ออก
ไม่เป็นไร คือเราเราลองทำ backtest ก่อนเดี๋ยวสอนให้ครับทำ backtest สักร้อยเทรดถ้าเจอแบบเนี้ยในใน backtest ร้อยเทรดมันต้องเจอเหตุการณ์ที่กิฟบอก ก็ก็ลอง assume เข้าไปเลยครับ แล้วจดจดสถิติไว้ว่าถ้าเราเจอแบบเนี้ยผลลัพธ์เป็นยังไง เราจะรู้ด้วยตัวเราเองครับ
อ่าแล้วก็มีพี่ณัฐวุฒิครับเฮียเขาถามมาว่า เอช หนึ่ง เนี่ยรอ พี เอ นะครับ ส่วนตัว สิบห้า เอ็ม อะครับ ต้องรออะไรบ้างครับ
ก็รอ พี เอ เหมือนกันครับ
ก็ต้องรอพี่ พี่ณัฐวุฒิครับ เปิดไมค์มาคุยได้ไหมเอ่ย
ไม่แต่ เอ็ม สิบห้า ถ้ามันเกิด พี เอ มันจะเกิดก่อน เอช หนึ่ง อยู่แล้ว เอ่อ แค่ เอช หนึ่ง เป็นกำลังหลักอ่ะ เอ็ม สิบห้า เป็นแนวหน้า ก็เลือกเอาว่าเราจะเชื่อกองกองหลังหรือจะเชื่อกองหน้า อันนี้มันมันเป็นสไตล์แล้วนะ คือมันบอกไม่ได้ บางคนรอ เอช หนึ่ง จบแล้วเทรดดี บางคนเข้าก่อนแล้วชอบแบบเผลอเลอ ก็ลุกออกจากโต๊ะไปอะไรเงี้ย กลับมาปุ๊บ พี เอ เอช หนึ่ง เปลี่ยน พอ เอ็ม สิบห้า มันเปลี่ยน หนีไม่ทันก็มีนะครับ
โอเคครับ โอเคงั้นขอย้อนกลับมาที่พี่สุพจน์อีกรอบนึงครับ เหมือนพี่สุพจน์เขามีคำถามที่น่าค่อนข้างน่าสนใจครับพี่พลเนาะพี่สุพจน์พูดได้เลยครับเนาะ
นะฮะได้ครับอย่าง
เชิญครับ
pattern เอ่อ range based rule นะครับ กับ sideway ครับเพราะมันวิ่งอยู่ในกรอบเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราเราจะรู้ได้ไงว่ามันต่างกัน เช่น space ระยะวิ่งมันต้องเป็นอะไรยังไง มีมี trick ให้ให้ดูไหมครับ
คือถ้ากรอบ sideway กว้างครับเล่นได้ แต่ถ้าสอบกรอบ sideway แคบเล่นไม่ได้ เราก็ไปแค่เราแค่ไปนับแท่งว่าแท่ง เอช หนึ่ง อ่ะกี่แท่งกว่าจะไปถึงตรงนั้น ถ้ามัน sideway กว้างเนาะแล้ว เอช หนึ่ง มันแท่งแท่งสั้นๆอ่ะมันก็อาจจะมีหลายแท่งไงเราก็จะได้เราจะมีโอกาสทำกำไรได้มากกว่า แต่ถ้าเกิดกรอบมันแคบแล้ว เอช หนึ่ง มันวิ่งประมาณนี้อยู่แล้วสอบแบบประมาณสองแท่งก็ถึงกรอบบนแล้วอะไรเงี้ยเราอาจจะเลือกไม่เล่นก็ได้
โอเคครับ อีกอีกคำครับพี่พลพอดีดูในคลิปพี่พลแล้ว
ครับ ได้
ผมสมมุตินะครับว่า เอช หนึ่ง ก็ขึ้น แล้วก็มาดู เอ็ม สิบห้า เนี่ยมันก็ขึ้น เพียงแต่ว่าราคามันยังอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ ไงครับ เราเราควรจะเล่นไหมครับ
เอ่อเล่นครับพี่พลเล่น Price Action พี่พลไม่ได้ใช้
ก็คือ
พี่พลไม่ได้ใช้ อี เอ็ม เอ ตัดขึ้นตัดลงนะบอกไว้ก่อนนะไม่ได้ใช้
ครับก็คือดูดู price action เป็นหลัก
ใช่ครับดู Price Action สร้างเป็นหลักครับ
ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ ท่านต่อมาครับ อ่า พี่นิติศาสตร์อยู่ไหมเอ่ย พี่นิติศาสตร์อยู่ไหมครับ
อยู่ครับ
เชิญเลยฮะ พี่นิติศาสตร์ครับ มีคำถามอะไรไหม
อ๋อ ว่าจะถามเรื่อง อี เอ็ม เอ ครับตะกี้ได้คำตอบแล้ว
ครับ อ่าโอ
คือ
หกสิบ
คือสมมุติว่าเรามองหน้า buy อยู่ใช่ไหมครับพี่พลแต่สมมติ อี เอ สิบสี่กับหกสิบเนี่ยอ่าสิบสี่อยู่ต่ำกว่าหกสิบเราควรพิจารณาการเข้าไหมครับ
สิบสี่ต่ำกว่าหกสิบเมื่อกี้ตอบคำถามพี่สุพจน์ไปแล้ว พี่พลดู price action โครงสร้างเป็นหลัก
ใช่ครับ
อี เอ็ม เอ เป็นภาพเฉยๆ อี เอ็ม เอ จะบอกว่าถ้าถ้า อี เอ็ม เอ มันขึ้นมันก็ควรจะวิ่งคู่กันขึ้นขึ้นข้างบนถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้มันเห็นชัดแต่ถ้ามันวิ่งตัดกันไปคือ อี เอ็ม เอ มันตัดกันไปตัดกันมาจะได้เราจะได้รู้ว่าเป็น sideway ไงแต่เราก็จะเล่นตามทางโครงสร้างที่มันสร้างขึ้นมา เช่น ก่อนเป็นขาขึ้นแล้วก็ sideway เพราะฉะนั้นขึ้นมาแล้วมา sideway ช่วงหนึ่งเราก็มองหน้า buy เพียงแต่ว่าเราจะไม่ sell ไง
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับ ขอบคุณนะครับ พี่นิติศาสตร์ต่อมาครับ พี่อนนบครับ สวัสดีครับ พี่อนนบเป็น เอฟ ซี ของพี่พลแน่ๆ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ คนนี้ตามมาจากทาง YouTube นะครับ
ครับ
พี่อนนบครับ มีคำถามอะไรไหมครับ อ๋อ คำถามจะคล้ายๆกันกับพี่ๆท่านอื่นนะครับ เดี๋ยวจะไปลองฝึก backtest ดู โอเคครับ ต่อมาพี่สุขุมสุขุมพัฒน์ครับ พี่สุขุมพัฒน์อยู่ไหมเอ่ย
มาอยู่ครับ
อ่าโอเคครับ พี่สุขุมพัฒน์มีอะไรอยากจะสอบถามทางพี่พลไหมครับ หรือว่าอยากจะแชร์ความรู้สึกเกี่ยวกับสัมมนานี้ไหมเอ่ย เชิญเลยฮะ
ก็ต้องขอบคุณท่าเทต่างๆนะครับ ซึ่งมันผมว่ามัน จุดไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนั้นนะครับ ที่ที่ต้องการจะทราบนะครับ แต่ก็อยากถามอีกนิดนึงว่าถ้าเกิดสมมติจะลงเรียนกับพี่พลนี่ก็คือต้องต้องรอไปถึงเดือนธันวาแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ คือคือถ้าติด
ตรงตอนนี้ได้
ติดต่อหน้าเพจมา แล้วก็เราเราสมัครเรียบร้อยปุ๊บเราจะได้วิดีโอไปเรียนก่อนอยู่แล้วครับ ซึ่งวิดีโอผมอะถ้าใครเป็นนักเรียนจะรู้ว่าเยอะมาก
ครับครับ
คือวิดีโอประมาณร้อยยี่สิบชั่วโมงอะครับ คุณต้องดูอะ แล้วก็ทำการบ้าน
ครับ
ใครดูวิดีโอจบภายในเดือนสองเดือนได้ แล้วก็เริ่มทำการบ้าน เราจะได้ทำการบ้านเยอะขึ้น หมายความว่าอ่าสั่งงานไปตัวแรกทำส่งมา ผมว่าโอเคผ่าน ผมก็จะสั่งงานไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่ สิบสองพฤศจิกา คือรอบปัจจุบันที่เปิดรับอยู่ ก็คือ สิบสองพฤศจิกาเนี่ยมาถึงตรวจการบ้านอย่างเดียวแล้ว
อืมครับผม
คือเรียนอะมันเรียนด้วยตัวเองแล้ว เพราะว่าผมเชื่อว่า
ครับ
คือมันมันค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทั้งจดสรุปทั้งดูทั้งจำให้ได้ เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่สมัครปุ๊บแล้วเรียนเลยอ่ะมันมันทำไม่ได้หรอกครับ มันต้องให้เวลากับตัวเอง
ครับแล้วช่วงทำการบ้านนี่ใช้เวลาประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ช่วงตรวจการบ้านพฤศสิบสองพฤศจิกาติดกันหกอาทิตย์นะครับ
อ๋อหกอาทิตย์นะครับโอเคเดือนครึ่งครับ
เราก็จะได้แนวทางในการฝึกตัวเองแล้วว่าฝึกแบบนี้นะ เดี๋ยวตั้งแต่การบ้านอ่ะเราจะรู้แล้วว่าอ๋อ win rate แปดเก้าสิบมันก็ไม่ยากนี่หว่าอะไรเงี้ย
ครับผมครับผม ครับโอเคครับก็มีเท่านี้ครับขอบคุณมากนะครับ
โอเคครับ ขอบคุณนะครับ
จะจะ จะบอกว่าวิดีโอหนึ่งเดือนดูไม่น่าจะทันนะ <laughs> เยอะมาก
ไม่ไม่เดี๋ยวอธิบายฟังก่อนจิ๋วสมัยก่อนน่ะพี่พลให้ดูเดือนหนึ่งเดือนครึ่ง ตอนเนี้ยมันคิวมันยาวมันก็เป็นประโยชน์ของเราที่เราเข้ามาปุ๊บแล้วเราได้เวลาสามเดือนในการดูวิดีโอ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูวิดีโอเนี่ยพี่พลก็ไปถามนักเรียนที่เขา outstanding สมมุติในในคลาสยี่สิบคนมี outstanding อยู่ห้าคนพี่พลก็ไปทำ research ว่าเขาเรียนยังไง ก็คือสิ่งที่พี่พลบอกคือดูรอบแรกผ่านๆดูรอบสองจดสรุป นะแล้วเริ่มทำการบ้าน แล้วก็ทำการบ้านแล้วก็ทำการบ้านตามทำการบ้านไปเรื่อยจะเข้าเรียน แล้วเดี๋ยวพี่พลก็จะแก้ให้ในคลาส อันนี้ไปแก้มา อันนี้ห้ามทำอันนี้ทำได้ อันนี้ห้ามทำคราวหน้าอย่าทำอีกนะอะไรเงี้ย มันก็จะมันก็จะดีขึ้นตั้งแต่สัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองละ เพราะฉะนั้นการบ้านที่ส่งมาส่วนใหญ่อะที่ยังไม่เข้าคลาสยังไงมันก็เกินหกห้าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ส่วนใหญ่ average แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ สิบหก สิบเจ็ดคนเนี่ย win rate อยู่ที่ประมาณแปดเก้าสิบอยู่แล้ว แทบจะไม่ต้องโค้ชด้วยซ้ำไปเพียงแต่ว่าเหมือนกับว่ามาโค้ชเนี่ยก็มาแก้จุดบอดให้เขาว่าเขาผิดตรงนี้ก็อย่าทำอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าบางคนน่ะเทรดได้แต่ส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่าเขาผิดอะไรมากกว่า
โอเคครับ ต่อมานะครับ เอ่อ
ขอถามนิดนึงครับ
พี่สิ โอเคครับเชิญเลยฮะ
อ่ะพอดีพอดีต่อเนื่องกับเรื่องเรื่องเรื่องเรียนนะครับเวลาเรียนนะตอนที่แบบซูมอะไรเนี้ยประมาณกี่โมงอะครับแล้วก็ทุกวันหรือหรือจันทร์ถึงศุกร์อะไรเงี้ย
ครับครับ นี่ นี่เอาแบบว่าเอาแบบเอาเอาตามความเป็นจริงที่สอนมานะครับ สองอาทิตย์แรกครับแปดถึงสิบสองชั่วโมง ก็คือตรวจการบ้านไล่ทุกคนคนหนึ่งอาจจะประมาณยี่
หมายหมายว่าเช่นเช่นห้าโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งหรือหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเวลา
เรียนเรียนตั้งแต่ตีสี่ครับไทยตีสี่ เรียนตั้งแต่ตีสี่อ่าสอนประมาณสองสามชั่วโมงแล้วเบรกสามสิบนาทีแล้วก็จะส่งลิงก์ซูมให้ใหม่แบบนี้ไปเรื่อยๆจนจนหมดจบ ถ้าวันไหนส่งการบ้านกันเยอะก็ยาวๆไปถ้าส่งบ้างไม่ส่งบ้างพอมแพมก็อาจจะเหลือแปดชั่วโมงสิบสองชั่วโมงอะไรเงี้ย นะครับเคยมี
ต่อวัน
เคยมีบางครั้งอ่าอาจจะแลบไปสิบสิบห้าหรือสิบเจ็ดชั่วโมงก็มีแต่อันนี้คือสองอาทิตย์แรก assume ว่าสองสองเสาร์แรกเออสองสองอาทิตย์แรกเนี่ยน่าจะอยู่กับเราเราแปดถึงสิบสองชั่วโมงแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็น forward test และมันจะอยู่ที่สองถึงถึงห้าชั่วโมง ก็คือ
อัน
สองอาทิตย์แรก สามถึงหกเนี่ย ก็จะเหลือสองถึงห้าชั่วโมงเพราะทุกคนถูกแก้แล้ว มันจะไม่ผิดซ้ำอีก
เรียนหมายถึงว่าเรียนทุกวันหรือเรียนเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยครับ
เรียนเรียนเฉพาะอาทิตย์ละครั้งครับเรียนอาทิตย์ละครั้ง
เป็นเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าเป็นวันปก
รอบ รอบนี้อยู่วันอาทิตย์ครับ เริ่มอาทิตย์สิบสองพฤศจิกา
ติครับ
ก็ต่อไปเลยหกอาทิตย์ติดนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่เฟย์ครับผมยังไม่ได้ยินเสียงพี่เฟย์เลยพี่เฟย์อยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะว่าจะถามคุณพลว่าหน้าเทรดที่ใช้บ่อยที่สุดคืออะไรคะ
<laughs>
Pullback ครับ
แล้วก็ คุณพลเทรดเฉพาะ ยู เอส สามสิบ หรือว่าเทรดคู่อื่นด้วยคะในแต่ละวัน
สิบทองคำ จี ยู จี เจ ครับ ไม่เทรดตระกูล อี ยู อาร์ ซี เอช เอฟ อาจจะไปเทรดหุ้นบ้าง Apple Google อะไรเงี้ยในในแพลตฟอร์มอื่น หรือว่าในแพลตแพลตฟอร์ม เอ็ม พี โฟร์ ก็มีให้เทรดนะ แต่ว่าทองคำกับ ยู เอส สามสิบ มันวิ่งเร็ว จี เจ ก็วิ่งเร็ว ก็ชอบพวกพวกเทรดสั้นนะครับ คือหุ้นตัวอ่าตัวไหนที่มันไม่ค่อยวิ่งอ่ะหรือวิ่งแล้วกลับวิ่งแล้วกลับไม่มีใครอยากเล่นหรอก เราจะเล่นตัวที่วิ่งแล้ววิ่งเลยวิ่งแรงๆ
โอเคครับต่อมาครับคุณพีรพลครับคุณพีรพลอยู่ไหมครับ เหลืออีกแค่สองคนแล้วนะครับคุณพี่
อ่าครับ
โอเคคุณพีรพลครับเป็นยังไงบ้างครับมีคำถามตรงไหนที่
ฮัลโหลครับดิ เออ
อยากถามกับอาจารย์ไหมครับเชิญเลยฮะ
เออจริงเออจริงๆผมมีสองคำถามแล้วนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมคำถามแรกก่อนแล้วกันนะครับเกี่ยวซึ่งพอดีว่าผมมี ผมยังมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการใช้ indicator ของอาจารย์อยู่อย่างเงี้ยครับก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยเห็นอ่าเห็นว่าอาจารย์ใช้ตัว Sto ใช่ไหมครับ Sto อาร์ เอส ไอ นะครับซึ่ง อาจารย์เนี่ยนำ Sto มาใช้เนี่ยพิจารณายังไงในการใช้เช่นแบบว่าในเมื่อ Sto มันถึงจุดที่ overbought แล้วแล้วอ่ะแล้วหลังจากนั้นอ่ะคืออาจารย์ก็ดู พี เอ เป็นหลักแล้วก็แล้วก็เทรดหรือว่าหรือว่ายังไงครับอืม
ก็เราไปเรียน Sto มาผิดแบบไงครับ ถ้าถามพี่พลแบบ
อืมครับ
เราเรียนมาผิด และที่เราใช้อยู่ก็ผิดครับ
แล้วมันต้องใช้ยังไงบ้างครับ
คือถ้า Sto ลอย
อืมครับ
ถ้า Sto ลอยอยู่ข้างบนนะครับ ก็คือเป็นขาขึ้น ตัดลงเราก็
อืม
ตัดลงเราก็ไม่ลง คืออย่างนี้ครับ Sto เนี่ยเราเล่นตามเทรนด์ ถ้าเทรนด์มันลงเราจะเล่นตอนที่เขาตัดลงครับ แต่ถ้าเทรนด์มันขึ้นเราจะเล่นตอนที่เขาตัดขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง ถ้าเป็นเทรนด์ขาขึ้น Sto อยู่ข้างบนหมายความว่า คือบางทีเนี่ยเราเห็นว่าขึ้นแล้วย่อขึ้นแล้วย่ออย่างเงี้ย ถูกป่ะใช่ใช่ป่ะไอตอนที่มันตัดลงก็อย่าไปเล่นดิ ขาลงที่ไหนอะขาขึ้นชัดๆ เราเล่นไม่เป็น คือคนไทยส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจคำว่า Sto ผิด Sto บอกรอบจากล่างขึ้นบน แต่ต้องเป็นรอบที่มันตามเทรนด์ครับ เราจะไม่ได้เล่นข้างบนลงมา พอเจอเจอตัดข้างบนปุ๊บเราเราเล่นลงมาปุ๊บมันก็ผิดไง มันไม่ลงไง อย่างเงี้ย ลงไหมล่ะ ไม่ลง ลงลงไหมล่ะ ไม่ลง เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็น Sto ลอยอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บแล้วม้วนตัวกลับก็เข้า buy ไปเลยครับ เข้าใจพี่บนพูดไหมเนี่ย
อืมครับครับแล้วก็ประกอบกับประกอบกับการดู price action ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ตรงนี้ต้องมี price action เชื่อดิ
อืม
นี่ไง
ครับ
เออ คือถ้าถ้ามันไม่ต่ำกว่าห้าสิบอ่ะ ก็มอง buy นะครับ อย่างเงี้ย buy อย่างเดียวครับ buy อย่างเดียวไม่ sell ครับ
อืมครับอาจารย์
buy อย่างเดียว ถ้าขึ้นมาข้างบนแล้วมันตัดหัวลงแล้วถ้ามี price action กลับตัวก็ buy อย่างเดียวครับ อย่าอย่า sell คือบางคนไปอ่านหนังสือมาเจอตัดลงปุ๊บอยู่ over คืออย่าไปสนใจว่ามัน overbought หรือ oversold ครับ เพราะว่า overbought มันก็ bought ไปได้เรื่อยๆเนี่ย bought แล้ว bought อีก bought แล้ว bought อีกไง bought แล้ว bought อีกขึ้นมาแล้วก็ขึ้นเนี่ยคือหาเทรนด์ให้เจอก่อนแล้วเล่น Sto ตามเทรนด์
อืมครับ
เราเล่นกันอ่ะ คือเราจะไปดัก sell ไง ถูกป่ะ
ครับ
เออ มันผิดครับ เราต้องเล่นตามเทรนด์คือ concept ของเราอ่ะ คือเราจะถ้ามันเป็นเทรนขาขึ้นเราเราก็จะเล่นไปเรื่อยๆ เราก็เข้าปุ๊บเราก็บวกกำไร เข้าปุ๊บแล้วบวกกำไร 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 ถ้าเข้าไปปุ๊บแล้วมันไม่บวกกำไรก็คือเราจะไปเสียไม้สุดท้ายไง concept เราคือรับตังค์ก่อน ถูกป่ะ แต่ถ้าเราไปสวนเรียบร้อยหนึ่งโดน สวนอีกเรียบร้อยหนึ่งโดน เรียบร้อยโดน เรียบร้อยโดน แล้วถ้ามันกลับจริง เราก็อาจจะได้ แต่มันถ้ามันกลับไม่ได้กลับจริง ๆ มันกลับแค่ย่อ time frame ใหญ่แล้วมันขึ้นต่อเราก็ได้ไม่เยอะนะ เพราะฉะนั้นการ sell แนวต้านสวนเทรนด์คือการโยนหินถามทางครับ ถ้าเรามีหินเยอะนะโยนไป ใช่หรือเปล่าเนาะใช่หรือเปล่าเนาะถ้าไม่ใช่ก็ใช่ไม่ให้มันกินไปให้มันกินไป เหมือนเล่นรูเล็ตอะให้มันกินไปให้มันกินไปนะครับ เราก็อยากจะได้ แจ็คพอตใช่ไหมนะครับพี่บนก็มองว่าพี่บนเทรดแบบนี้แล้วรู้สึกว่าปลอดภัยกว่านะครับ ง่ายกว่า
อืมครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับแล้วก็อีกคำถามหนึ่งครับเรื่องผมขอถามเรื่องเกี่ยวกับ money management นิดนึงอย่างเงี้ยครับก็คือปกติแล้วเนี่ยเทคนิคในการบริหารพอร์ตของ ของพี่พลอย่างอย่างเงี้ยครับก็คือใช้อยู่ที่ประมาณหนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์เนาะอย่างเงี้ยครับซึ่งทุกครั้งที่พี่พลได้กำไรเนี่ยพี่พลจะ
บนน่ะสอนพี่บนพี่บนสอนหนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์แต่ว่าไม่เกินห้าครับ
อืม
ตามทฤษฎี
อืม
ว่าถ้าเกิดว่ามากกว่านี้อะ
ครับ
ถ้าเราไม่ได้แบบแม่นมากๆอะครับ มันก็อันตราย
อืมครับผมทุกครั้งที่ที่พี่พลได้กำไรอย่างเงี้ยครับพี่พลจะเอากำไรเนี่ยไปทบต้นแล้วก็นำมาคิดสองเปอร์เซ็นต์ใหม่
ใช่ครับ
หรือว่า
ใช่ครับ
อ๋ออ่าได้ครับได้ครับ
ถ้าเราใช้ Trade Assistant มันคำนวณให้เลยจาก balance ครับหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเงินที่มี
อืมครับ ได้ครับผมมีคำถามประมาณนี้ครับ
ได้ครับขอบ
ขอบคุณมากครับ
อ่าเหลือท่านสุดท้ายแล้วเนาะก็คือ
อ่า
นักเรียนพี่พลครับ
ผมครับ
พี่สิรินุช
ผมพีท
พี่สิรินุชได้ยินไหมครับ
สุ สุ
อ๋อได้ยินค่ะ
พี่สุ
เป็นไงไปเที่ยวไหน
ค่ะไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยค่ะฝึก backtest ค่ะพี่พลตอนนี้ backtest หนักมาก win rate เยอะ
ดีดีไงบ้างอ่ะ
เพราะ forward แล้วก็หนาวหนาวนิดหน่อยมีสวนกับพี่พลนั่นแหละค่ะ
ไม่เป็นไรนี่
ต้องมานั่ง
คือมันมันคิดต่างกันได้นะ แต่ว่าอย่าให้มันต่างกันเยอะมากหมายความว่าคือจากร้อยไม้เราอาจจะต่างกันห้าไม้สิบไม้ไม่เป็นไร
ค่ะพี่พล แต่สิ่งที่พี่ๆเพื่อนๆที่ทุกๆท่านถามเมื่อกี้อะค่ะอยู่ในคลาสพี่พลหมดเลยนะคะ ถ้าฟังคลิปเยอะๆนี่คือแบบไม่ไม่ไม่ต้องไปเรียนที่ไหนแล้วค่ะที่นี่จบเลย วันนี้ก็คือสุก็มาได้ท่าเทรดเพิ่มเดี๋ยวไป backtest ทีละท่าทีละท่าค่ะพี่พล
โอเคได้จ้า
คือดีมาก
จ้า
โอเคขอบคุณนะครับพี่สุครับโอเคก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับก็ขออนุญาตพูดเรื่องเรื่องของกติกากันก่อนเนาะว่าก็ขอบจริงๆขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับหลายๆท่านเนี่ยเออเริ่มเริ่มทำตามกติกากันแล้วบางท่านเนี่ยครบแล้วนะครับเฮียคือทางทีมงานเนี่ยเขาจะตรวจสอบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนวัดวัดประสิทธิภาพของ
วัดประสิทธิภาพ
ของความรู้
ใช่ป่ะ
อ่าแต่ทีเนี้ย <laughs> ยังไม่ทันเรียนเลยเทรดครบแล้วผมก็เลยงงว่า ไม่รอไม่รอวิชาความรู้กันก่อนหรออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆก็ขอบคุณมากๆสำหรับ การสนับสนุนเนาะซึ่ง ผมอ่ะไม่ไม่การที่จัดตั้งกติกาขึ้นมาเนี่ยก็ จริงๆแล้วอยากให้รอเทรดหลังจากที่เรียนเนาะผมคิดว่าการที่สิ่งสิ่งที่ทางทางเพจที่จัดตั้งขึ้นมาครับทำให้เทรดเดอร์เก่งขึ้นจริงๆนะครับก็ยังไงขอความร่วมมือกับทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการสนับสนุนครั้งนี้เนาะแล้วครั้งหน้าเนี่ยจะเป็น topic ไหนยังไงเนี่ยผมคิดว่าเร็วๆนี้นะครับจะมีการประกาศขึ้นมา แต่ยังไงคนที่เข้านะครับในส่วนของตัว อี พี เนี้ย นะครับอยากให้ลองฝึกท่าที่ได้รับไปก่อนเนาะยังไม่ต้องรีบที่จะรับความรู้อะไรใหม่ๆเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะถนัดกันคนละแบบ นะครับ ยังไงจริงๆขอบคุณมากๆก็ขอบคุณพี่ลำไพด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับ ก็มีใครจะอยากจะพูดอะไรอีกไหมครับหรืออยากจะแชร์อะไรอีกไหมเอ่ย ก่อนที่เราจะจากลากันไปครับ อ่าพี่ชี้เชิญเลยครับมีคนยกมือ
อยากขอบคุณพี่พลค่ะว่าความรู้ของพี่พลทำให้อ่าตัวชีตเองแล้วก็น้องเตอร์แล้วก็คนที่แบบว่าชีตพยายามมอบความรู้ให้อยู่เนี่ยก็คือพัฒนาขึ้นเรื่อยตั้งแต่มาเจอพี่พลตั้งแต่มาเจอ YouTube ของพี่พลนะคะที่พี่พลไลฟ์สอนเก่งขึ้นมากรู้สึกเลย <laughs> ก่อนหน้านั้นก็คือล้มลุกคลุกคลานไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยต้องขอขอบคุณความรู้ของพี่พลมากๆค่ะแล้วก็น้องท็อปด้วยขอบคุณกิจกรรมนะคะที่ทางอ่าทีมอ่าเพจเทรดเจอร์นี่นะคะแล้วก็จัด ร่วมกับอ่า Trader Overseas ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ครับ
มาก
ขอบคุณนะครับ
มาก โอเคเดี๋ยวแจ้งข่าวนิดนึงเนาะเดี๋ยวเดือนหน้าจะมีสัมมนา
สวัสดีครับ
อี พี ใหม่นะครับใหม่สดคือเรียนสดเลยนะครับเป็น อี พี สี่ อ่าพี่พลกำลังกลั่นอยู่ใช้เวลาสองเดือนแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแจ้งข่าวหน้าเพจแล้วกันเนาะนะครับขอบคุณมากครับทุกท่าน
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอขอ
ครับ
ครับ
จองหนึ่งที่นั่งนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
พี่พรคะ
สวัสดีครับ
อี พี สี่ อี พี สี่นี่เหมาะกับใครอะคะ
ก็ได้ทุกคนเลยครับ ได้ทุกคน
อ๋อค่ะ
เอาไว้เอาไว้โหวตเอาไว้โหวตพี่พลเป็นสายโหวตอยู่แล้วอ่ะ นะ